เท้าความกันครับก็คือเดิมเนี่ยผมทำงานอยู่จังหวัดชลบุรีนะครับก็คือโควิดเนี่ยเกิดปัญหาคือบริษัทหยุดงานแล้วก็เกิดล็อกดาวน์ก็เลยมานั่งคิดว่าจะต้องหางานอะไรสักอย่างหรืออาชีพอีกสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะมามีรายได้ในช่วงที่หยุดงานหรือ อยู่บ้านก็สร้างรายได้ได้ครับหาข้อมูลก็คืออย่างมาอยู่วันหนึ่งมีเพื่อนในเฟซทักมาว่าอยากกินด้วงสาคูก็เลย search หาเลยว่าด้วงสาคูคืออะไรก็เลยหาข้อมูลพอได้ข้อมูลปุ๊บก็เลยไปเรียนรู้ที่ฟาร์มใหญ่นะครับก็พบว่าด้วงสาคูหรือด้วงงวงมะพร้าวเนี่ยนิยมเลี้ยงกันมากในภาคใต้นะครับเลี้ยงกันมาเป็น10 ปีแล้วนะครับ30 วันเติมอาหาร2ครั้งแล้วก็จับขายได้นะครับโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านเวียดนามกัมพูชาหรือลาวหรือจีนชอบกินมากนะครับแล้วก็ที่มาแรงอีกที่หนึ่งก็คือแพ็คนะครับบรรจุกระป๋องส่งทางจีนหรือทาง อาหรับมีเท่าไหร่ไม่พอขายครับก็ถ้าคิดกลมๆนะครับ300กิโลเนี่ยก็คูณกับ250ต่อกิโล
70,000 กว่า
ประมาณนั้นครับ ครับ
ต่อเดือนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ30 วันหรือไม่เกิน35 วัน
ครับ
ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยครับก็คือ1ก็คือเราอยู่บ้านมีรายได้นะครับ2ก็คือมีรายได้รายเดือนนะครับด้วงเนี่ย1เดือน หรือเต็มที่ไม่เกิน35 วันขายได้นะครับก็มีเงินหมุนเวียนตามโจทย์ที่เราตั้งไว้
ครับสวัสดีครับพบกับช่องเกษตรกรไทยสร้างรายได้เช่นเคยนะครับสำหรับมื้อนี้ก็อยู่ที่ฟาร์ม ด้วงมะพร้าวจังหวัดมหาสารคามนะครับเดี๋ยวสิไปทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มนะครับ
สวัสดีครับชื่อณัฐกิจอภิชัยนะครับเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงด้วง มะพร้าวหรือว่าด้วงสาคู ฟาร์มด้วงมะพร้าวมหาสารคามครับ
ฟาร์มเราตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ตั้งอยู่บ้านโคกไร่น้อยครับตำบลงัวบาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผมเดี๋ยววันนี้จะให้คุณพี่นะครับพา
ครับ
ชมนะครับว่าฟาร์มเรามีการเลี้ยงแบบไหนนะครับแล้วก็ มีรายละเอียดอย่างไรนะครับ
ได้ครับ เท้าความกันครับก็คือเดิมเนี่ยผมทำงานอยู่จังหวัดชลบุรีนะครับ เริ่มเลี้ยงด้วงมาประมาณ ปีที่แล้วครับก็คือช่วงโควิด ก็คือโควิดเนี่ยเกิดปัญหาคือบริษัทหยุดงานแล้วก็เกิดล็อกดาวน์รัฐบาล ก็เลย มานั่งคิดว่าจะต้องหางานอะไรสักอย่างหรืออาชีพอีกสักอย่างหนึ่ง เพื่อที่จะมามีรายได้ในช่วงที่หยุดงานหรือ อยู่บ้านก็สร้างรายได้ได้ครับหาข้อมูลก็คืออย่างเลี้ยงวัวเนี่ยอยู่บ้านก็มีอาชีพแต่ว่าเลี้ยงวัวเนี่ยใช้เวลา15 เดือนนะครับก็คือ ท้อง9เดือนแล้วก็ลูกกว่าลูกจะหย่านมอีก6เดือนถึงจะขายได้นะครับ หรือเลี้ยงแพะเนี่ยแพะ ท้อง5เดือนกว่าลูกจะหย่านมก็8-9เดือนถึงจะขายได้นะครับ ไปจนถึงหนูนาไปจนถึงปูเลี้ยง6เดือนหรือ3เดือนขายลูกได้6เดือนขายแม่พันธุ์ได้จนมาสุดท้ายเนี่ยมาอยู่ที่จิ้งหรีดนะครับเกือบสุดท้ายอยู่ที่จิ้งหรีดคือ45วันใกล้ความจริงใกล้โจทย์ที่เราตั้งไว้ก็คือมีรายได้รายเดือนนะครับ แต่จิ้งหรีดเนี่ยลงทุน ต่อบ่อนะครับ ประมาณ 4,000 นะครับรวมอุปกรณ์รวมไข่รวมทุกอย่างนะครับ แล้วก็45วันถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ย อาจจะลากยาวไปถึง50หรือ60วันมาอยู่วันหนึ่ง มีเพื่อนในเฟซทักมาว่าอยากกินด้วงสาคูนะครับก็เลย search หาเลยว่าด้วงสาคูคืออะไรก็เลยหาข้อมูลพอได้ข้อมูลปุ๊บก็เลยไปเรียนรู้ที่ฟาร์มใหญ่นะครับก็เพราะว่าด้วงสาคูหรือด้วงงวงมะพร้าวเนี่ยนิยมเลี้ยงกันมากในภาคใต้นะครับก็เลี้ยงกันมาเป็น10 ปีแล้วนะครับแต่ภาคอีสานหรือภาคอื่นเนี่ย ก็เลี้ยงได้โดยใช้ วัตถุดิบอื่นๆนะครับอย่างเช่นมันสำปะหลังนะครับกากมันหรือ เปลือกมันล้างกากสดได้หมดเลยนะครับ เลี้ยงแค่30วันนะครับ แล้วก็เติมอาหารแค่2ครั้ง30วันเติมอาหาร2ครั้งแล้วก็จับ ขายได้นะครับโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้าน เวียดนาม กัมพูชาหรือลาวหรือจีนชอบกินมากนะครับ ก็เลยไปดิวกับลูกค้าที่อยู่กัมพูชานะครับ ว่าเขารับอาทิตย์ละเท่าไหร่เขาให้โควต้ามาอาทิตย์ละ100 โล ก็เลยได้ทำการเลี้ยงนะครับ ปัจจุบันก็เลยขยายพื้นที่นะครับ เพื่อจะรองรับลูกค้า จีนนะครับที่ให้โควต้ามาเดือนละเป็นตัน ซึ่งยังไม่พอต่อความต้องการนะครับก็เลย ย้ายกลับมาเลี้ยงที่สารคามนะครับตอนนี้เลี้ยงอยู่2ที่ ก็ยังไม่พอนะก็จะขยายไปเรื่อยๆครับ
เดี๋ยววันนี้จะให้พี่พาชมนะครับว่า
ครับ
เรามีการเลี้ยงแบบไหนบ้างนะครับ
ครับ วันนี้ก็จะพาชม การเลี้ยงแล้วก็ จะทำ อาหารด้วงนะครับวิธีการทำอาหารด้วงให้ดูนะครับ
อย่างด้วงเนี่ย
ครับ
เรามีวิธีการเตรียมเขาเรียกว่าเตรียมบ่อหรือว่าเตรียมอะไรแบบนี้ครับ
ก็ง่ายๆเลยครับถ้าของดั้งเดิมเนี่ย ทางภาคใต้เนี่ยเขาจะใช้เป็นต้นสาคูนะครับก็คือ เป็นต้นตระกูลปาล์มหรือตระกูลมะพร้าวนะครับเขาจะตัดเป็นท่อนๆเลยแล้วก็วางกับพื้นแล้วก็ เอาตัวแม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์ ปล่อยลงไปแล้ว
อืม
เอาฝาปิดไว้หรือเอาแผ่นยางปิดไว้แล้วก็ปล่อยไปเลยประมาณ50วันนะครับ
ครับ
แต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยเราใช้ประยุกต์ใช้กะละมังนะครับแล้วก็เอาอาหารด้วงปล่อยนี่เขาเรียก ภาษาใต้เรียกแมงหวังนะครับหรือพ่อแม่พันธุ์ด้วงสาคูนะครับ
อ๋อนี่คือพ่อแม่พันธุ์ของเขา
ใช่ครับพ่อแม่พันธุ์เนี่ยปล่อยลงไปในอาหาร เราก็จะทำอาหารเตรียมไว้นะครับโดยใช้ มะพร้าวนะครับกากมันแล้วก็ โปรตีนโดยใช้อาหารหมูนะครับเป็นโปรตีนเสริมนะครับ
อืม
แล้วก็ทิ้งไปเลยตั้งไว้30วัน
อย่างบ่อนี้ทิ้งหรือว่าวาง พ่อแม่พันธุ์ลงอย่างครับ
บ่อนี้วางไปแล้วครับประมาณ20วันครับ
อืม
แต่ยังไม่ถึงอายุนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ
แล้วส่วนผสมที่ต้องมีในบ่อนี่ต้องมีอะไรบ้างครับ
ก็ต้องมี อาหารประเภทแป้งนะครับก็คือ เราใช้กากมันสำปะหลังนะครับแล้วก็โปรตีนมาจาก
อืม
อาหารหมูนะครับแล้วก็เปลือกมะพร้าวสับนะครับเพื่อจะเป็นเยื่อใยเป็น
ครับ
อาหารประเภทเส้นใย
อืม
นะครับ
แล้วอย่างถ้าไม่ใช่มันอย่างเงี้ยเราใช้อย่างอื่นแทนได้ไหมครับ
นี่อายุประมาณ 20วัน เคยมีการทดลองนะครับก็ มันเป็นวัตถุดิบที่ราคาถูกหาง่ายในภาคอีสานนะครับก็คือ ถ้าเป็นมันเส้นละกิโลก็ไม่กี่บาท5บาท7บาทนะครับหรือกากมัน ถ้าเป็นโรงตำโรงแป้งมันเนี่ยก็ อย่างโรงแป้งมันกุดลังหรือบรบือก็ประมาณ600บาทนะครับเปลือกมันล้างก็ได้นะครับ600บาทหรือว่ากากสดเคยทดลองแล้วใช้ได้ทั้งหมดนะครับ
อย่างกะละมังหนึ่งหรือว่าบ่อหนึ่งเนี่ยเขาจะให้ผลผลิตประมาณเท่าไหร่ครับต่อ
ครับ ถ้าอากาศ ประมาณนี้นะครับทางภาคอีสานก็จะได้ประมาณกิโล
หนึ่งกิโล
บวกลบครับ1กิโลหรือกิโล2กิโล3
เลี้ยงประมาณกี่เดือนครับถึง
30วันครับ
30 วันหนึ่งเดือน
30วันเก็บหรือเต็มที่ก็คือ อาจจะมีตัวเล็กที่ว่าหลุดเพราะว่ามันจะมีช่วงระยะฟักไข่เนี่ย15วันตัวที่เกิดทีหลังก็จะตัวเล็กเราก็จะคัดให้มากินอาหารต่ออีกอาทิตย์หนึ่งก็จะใช้เท่ากันได้
อืม
ก็เก็บขายได้ครับ
อย่างในฟาร์มหรือว่าในโรงเรือนเราเนี่ยมีประมาณกี่บ่อครับ
ครับ ตอนนี้ อยู่ฟาร์มนู้นอยู่300ครับ อยู่ที่นี่ประมาณ300แล้วก็จะขยายเป็นเท่าตัวทุกเดือนเพราะว่าแม่พันธุ์1ชุดเนี่ย
อืม
ใช้ได้3 ถึง 4รอบ
ครับ
แต่ว่าเราลงรอบแรก100เนี่ย15วันก็จะเพิ่มอีก100 15วันก็จะเพิ่มอีก100โดยพ่อแม่พันธุ์ชุดหนึ่งเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ มีอายุประมาณ2เดือน
ครับผมแล้วอย่างต้นทุนต่อบ่อหรือว่าต่อกะละมังหนึ่งเนี่ยมันจะประมาณกี่บาทครับ
นะครับ ต้นทุนรวมค่ากระมังก็หาด้วยทั่วไปนะครับตามร้าน
20 บาท
20 บาทร้านพลาสติกนะครับ แล้วก็กระจาดหรือจะเป็นถาดก็ได้บางฟาร์มเนี่ย
อืม
ทางภาคเหนือเนี่ยเขาจะใช้เป็นถาดแล้วเจาะรูเพราะว่าถ้าอากาศหนาวมากๆเนี่ยมันจะแห้งไวนะครับทำให้มีปัญหาต่อการฟักไข่ของด้วงนะครับ ทางภาคเหนือถ้ามีปัญหาก็จะใช้ถาดแบบเขาเรียกอะไรภาคอีสานเขาเรียกพาข้าวประมาณนั้นนะครับพลาสติกเจาะรูเลยนะครับตัวด้วงเนี่ย
อืม ครับ
วัฏจักรของมันนะครับก็คือเกิดจากพ่อแม่พันธุ์เนี่ย จะมีอายุประมาณ2เดือนไม่เกิน3เดือนนะครับถึงเวลาเขาก็จะตายตามธรรมชาตินะครับ ฟักมาเป็นตัวอ่อนด้วงนะครับ ตัวอ่อนด้วงประมาณ1เดือน แต่ถ้าเราจะเก็บทำพ่อแม่พันธุ์นะครับเราก็จะมาใส่กับเปลือกมะพร้าวนะครับ เขาเรียกว่าข้าวฝักก็คือในนี้จะมี ตัวอ่อนด้วงที่เข้าฝักเราเอามาใส่ในมะพร้าวแห้งนะครับ
อ๋ออันนี้ก็คือเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ใช่ไหมครับ
นี้เลี้ยงทั้งสองอย่างครับก็คือ
ไม่ครับในบ่อเนี่ยครับ
อันนี้เป็นกับมะพร้าวเปล่าครับ
อ๋ออันนี้คือ
อันนี้ตัวด้วงถ้าเราจะเอามาทำพ่อแม่พันธุ์รุ่นต่อไปก็เอาตัวด้วงมาใส่กับเปลือกมะพร้าว
ครับ เปลือกมะพร้าวเป็นการเลี้ยง
25 วันถึง30วันมันก็จะออกมาเป็น
ครับ
พ่อแม่พันธุ์ได้ใช้ได้หมุนเวียนในฟาร์ม
อ๋อคือเป็นตัวแบบนี้
ใช่ครับถ้าคือ
ครับ
พ่อแม่พันธุ์เราหามาครั้งเดียวเนี่ย ก็คือใช้ได้ตลอดไม่ต้องซื้ออีกแล้วต้นทุนจะต่ำมาก ต้นทุนต่ำเราไม่ต้องซื้อพ่อแม่พันธุ์ใหม่ตลอดนะครับ
อย่างเมื่อกี้ที่ผมถามไปก็คือบ่อหนึ่งนี่ประมาณ500ถึงไหมครับ
ต้นทุนเนี่ยก็คืออันนี้ประมาณ20กว่าบาท25บาทนะครับกระมังก็ประมาณ20
ครับ
25บาทตัวแป้งนะประมาณ2กิโลก็ตกประมาณสัก ไม่ถึง10บาทนะครับ
อืมเบ็ดเสร็จก็ไม่น่าเกิน50
แล้วก็อาหารหมู
บาท
รวมอาหารทั้งหมดเนี่ย ประมาณนะครับไม่เกิน 50แต่ว่าเราเติมวันที่20แล้วก็เติมอีก 2ครั้งค่าอาหารนะก็ไม่น่าจะเกิน100ครับ
อ๋อครับ ครับ อย่างบ่อหนึ่งเนี่ยถ้าสมมติเราเก็บขายเราจะได้กี่บาทครับ
ถ้าเป็นราคาภาคอีสานนะครับก็ประมาณ250 280
ต่อบ่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับต่อกิโล
อืม
ถ้าเป็นภาคเหนือหรือภาคกลางเนี่ยเขาจะขายกิโล300
แสดงว่าลงทุน50 บาทก็จะได้กำไร
ก็ครั้ง
มากกว่า
เดือนแรกก็จะคืนทุนแล้วก็เดือนต่อไปเราก็ไม่ต้องซื้อพวก
อืม ครับ
กะละมังพวกอะไรอีกแล้วก็คือซื้อแต่อาหารอย่างเดียว
อืม
ถ้าเป็นในห้างขายในห้างกิโลละ360บาท ไปดูได้เลยแมคโครมีนะครับ
ครับ อย่างในฟาร์มเรานะครับมีการจัดการแบบไหนบ้างเช่นว่า อย่างนี้เป็นรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้แบบนี้มีไหมครับ
ก็เราจะมีป้ายเขียนป้ายบอกนะครับแต่ว่า เขียนป้ายบอกไว้ว่า วางไข่วันไหนเก็บแม่วันไหนนะครับเก็บแม่วันไหนแล้ว
อ๋อ ก็คือในฟาร์มก็มีการอ่า
ก็คือ15วันก็จะเก็บแม่ไปอีกชุดหนึ่ง15วันแม่ก็จะแม่จะใช้ได้4รุ่น
ครับ ครับ
อย่างมากนะครับ
ก็คือพยายามทำให้มี
แล้วก็มันจะตายตามธรรมชาติ
พยายามทำให้มีสินค้าออก
ใช่ครับ
ตลอดเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็สามารถเก็บไปทำแม่พันธุ์เองได้โดยไม่ต้องซื้ออีก
ครับ ตลาดของ ด้วงเนี่ยส่วนใหญ่เขาขายกันที่ไหนครับ
ตลาดนะมีทั่วไปเลยครับก็คือ ตั้งแต่ Facebook เลยเพื่อนในเฟซทอดขายหรือขายสด หรือประเภท ขายตลาดนัดพ่อค้าแม่ค้าแมลงทอดก็ได้นะครับถ้าบ้านเรามีพ่อค้าแม่ค้าอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเรา ล้างแล้วก็ฟรีซให้เขานะครับ
ครับ
หรือประเทศเพื่อนบ้านอย่างที่ผมขายอยู่ก็คือทางพนมเปญแล้วก็เวียดนามนะครับ แล้วก็ที่มาแรงอีกที่หนึ่งก็คือ แพ็คนะครับบรรจุกระป๋องส่งทางจีนหรือทาง
อืม
อาหรับก็จะชอบเพราะว่าทางจีนเขาจะคิดว่าเป็น ยาโดปชนิดหนึ่งครับด้วงมะพร้าวนะครับ
ครับ เป็นยาเนาะ
ครับก็ มีเท่าไหร่ไม่พอขายครับ
มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ใช่ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเกษตรเนาะ
ครับ
ที่ค่อนข้างดี
เพราะว่า โควต้าของทางโรงงานให้มาเนี่ย
ครับ
เดือนละหลายตันก็ยังทำ ไม่พอส่งโรงงานเดือน
อืม
ผลผลิตเรา เฉลี่ยตอนนี้ยังอยู่ที่300-400 กิโลต่อเดือนอยู่นะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็พยายามจะขยายให้ ภายในปีนี้ก็น่าจะถึง1,000หรือ2,000ในสิ้นปีอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วอย่างบ่อนี้นะครับ เป็นการเลี้ยงแบบไหนครับในโซนเนี้ย
อันนี้โซนนี้เป็นเพิ่งวาง
ครับ
ได้1 อาทิตย์
อืม
ก็ยังจะ ยังอาจจะไม่เห็นตัวอ่อนอาจจะเป็นไข่อยู่เล็กๆซึ่งจะเม็ด
ครับ ผมขอดูได้ไหมครับ
จะเป็นเหมือนเม็ดข้าวสารเล็กๆนะครับ อาจจะไม่มีหรือ รุ่นที่เกิดแรกๆเนี่ยอาจจะมีตัวแล้วแต่ว่าอาจจะไซส์เล็ก ไซส์เล็กมาก
ก็คือ ในช่วง
ๆนี่คือแม่มัน
ไม่กี่วันนี้เขาก็ยังไม่เป็นตัว
ครับ ครับยังไม่ค่อยจะเห็นครับมันจะเหมือนกับหนอนแบบ หนอนแมงวีครับ
ครับ
นี่ครับไซส์เล็ก นี่ครับไซส์เล็กๆประมาณ
ครับอันนี้อายุประมาณกี่สัปดาห์ครับ
1 สัปดาห์ครับจะไซส์เล็กประมาณนี้
หรือว่า
หรือ
อืม
7 ถึง 10 วันจะประมาณนี้
อย่างนี้ก็คือยังขายไม่ได้
ครับ
ครับก็รอให้เขา
ถ้าขายได้ตัวจะไซส์ใหญ่ประมาณ180ตัวโล 180 ถึง
ครับ
200 ตัวกิโลนะครับ
บ่อนี้ก็กำลังลงนะครับ
ครับอันนี้ก็เพิ่งลง
นี่ก็เพิ่งลง
อันนี้ก็ประมาณ20วันฝั่งนี้นะครับ
ครับ20 วันแล้วการวางอย่างนี้แหละครับเราสามารถวางสูงกว่านี้ได้ไหม
เคยทำสูงสุด6ชั้นนะครับแต่ว่า
ครับ
กลัวว่าไอ้ชั้นล่างมันจะรับน้ำหนักไม่ไหวครับ
อ๋อขึ้น
ก็เลยใส่แค่ประมาณ5 หรือ6ชั้น
ครับ ก็ขึ้นอยู่กับตัวข้างล่างด้วยนะครับ
ใช่ครับ หรือบางฟาร์มเนี่ยเขาจะมีชั้นลอยเนี่ยก็ใช้ได้ครับแต่ว่ามันเราคิดว่ามันเป็นต้นทุนที่ว่า
อืม ครับ
เรามีพื้นที่อยู่แล้วเราไม่ต้องใช้ต้นทุน ซึ่งด้วงมะพร้าวจริงๆแล้วเลี้ยงที่ไหนก็ได้ไม่ต้องเป็นโรงเรือนอย่างนี้ก็ได้นะครับ
ครับ
อย่างผมที่เลี้ยงอยู่ที่ บ้านที่ชลบุรีก็เป็นบ้านจัดสรรวางอยู่ตรงที่จอดรถเลย
อืม
ก็ได้ขอให้ ไม่โดนแดดไม่โดนฝน
ครับ
นะครับบางบ้านเนี่ยบางฟาร์มเขาเลี้ยงไว้ข้างบ้านเลยตรงชายคา
ครับ
หรือใต้ร่มไม้นะครับ ใต้ร่มไม้ก็ได้นะครับหรือมีสแลนมุงก็ได้ ไม่ต้องลงทุนมากครับ ด้วงสาคู
แล้วถ้าโดนแดดจะเป็นอะไรครับพี่
มันจะทำให้หน้าอาหารแห้งไว
อ๋อ
จากที่เรา ประมาณว่า20วันจะเติมครั้งหนึ่งเนี่ย
ครับ
เราจะต้องคอยมาเติมน้ำทุก3วัน5วันประมาณนั้นครับแต่ถ้าเราอยู่ในที่ร่มมันก็จะช่วยให้มันมีความชื้น อยู่ตลอดเวลา
อย่างตัวนี้อายุกี่เดือนครับ
อันนี้ประมาณ20วันครับ
20 วันอ๋อ ประมาณ20วัน
ไซส์ยังไม่ได้ครับ
ประมาณไหนถึงจะได้ครับ
ถ้า30วันมันจะยาวกว่านี้ครับใหญ่กว่านี้
อืม
ครับ
เดี๋ยวผมถามต่อ
แล้วก็ตัวจะสีเป็นสีเหลือง เหลืองน้ำตาลเข้มกว่านี้
ครับ
อันนี้ตัวยังขาวอยู่ยังไม่ได้อายุ
จาก300บ่อเนี่ย
ครับ
สามารถผลิตเงินให้เราได้ต่อเดือนหรือว่าต่อรอบเนี่ยประมาณกี่บาทครับ
ก็ถ้าคิดกลมๆนะครับ300กิโลเนี่ยก็ คูณกับ250ต่อกิโล
ก็70,000กว่า
ประมาณนั้นครับ ที่จะหมุนเวียนครับ
ต่อเดือน ต่อเดือนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ30 วันหรือไม่เกิน35วัน
โอ้ ครับ
ครับแล้วก็อาหารของด้วงเนี่ย มันใช้รวมกับแพะกับวัวได้ก็คือซื้อมาครั้งเดียวเนี่ย
อืม
ก็หมุนเวียนได้กินได้
ครับ ก็
ทุกชนิด
อย่างที่เห็นแฟม ในฟาร์มก็จะมี แพะนะครับแล้วก็มีฟาร์มวัวด้วย ก็อาหารพวกนี้ก็สามารถให้สัตว์ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือมัน เป็นวัตถุดิบกากอุตสาหกรรมนะครับราคาถูก
อืม
ตันหนึ่งก็ประมาณ600-700 บาท
ครับ
ครับ
ต้นทุนไม่น่าจะถึง5,000มั้งครับต่อเดือน ถึงไหมครับ
ต้นทุน ถ้าเป็นค่าอาหารอย่างเดียวตีว่ากะละมังละประมาณสัก100 บาท หรือไม่ถึงนะครับ
สุดท้ายครับตั้งแต่มาทำอาชีพ หรือว่ามาเริ่มเลี้ยงด้วงเนี่ยมันตอบโจทย์ชีวิตอย่างไรครับ
ครับ ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยครับก็คือหนึ่งก็คือจากปัญหาโควิดหยุดงานนะครับก็คือ เราอยู่บ้านมีรายได้นะครับ สองก็คือมีรายได้ รายเดือนนะครับไม่เหมือนกับ แพะแกะวัวหรือหนูนาหนูพุกใหญ่หรือปูที่เลี้ยง3 เดือน6 เดือนนะครับ ด้วงเนี่ย1 เดือน หรือเต็มที่ไม่เกิน35 วันขายได้นะครับ ก็มีเงินหมุนเวียน
อืม
ตามโจทย์ที่เราตั้งไว้
ก็คือหนึ่งแหละคือรายได้มากขึ้น
ครับรายได้มากขึ้นแล้วก็อยู่บ้าน
ครับ
ถึงแม้จะมีโควิดรอบ3รอบ4แล้วก็อยู่บ้านก็มีรายได้
อืม ครับแล้ว ถ้าสมมติว่ามีเกษตรกรที่อยาก มาเลี้ยงหรือว่าอยากมาทดลองเลี้ยงสักบ่อสองบ่อหรือว่ากะละมังสองกะละมังเนี่ยอยากจะแนะนำอะไรบ้างครับ
ครับ ก็จริงๆแล้ว จริงๆแล้วเราเป็นฟาร์มปิดนะครับเราไม่ได้เปิดให้ มาเยี่ยมชมแต่ว่าถ้าเกษตรกรท่านไหนสนใจอยากเลี้ยงเนี่ย จะให้ผมจัดชุดอาหารหรือว่าชุดทดลองเลี้ยงเนี่ย ก็ได้นะครับอาจจะลองไม่ต้องลงเยอะครับอาจจะลองกันสัก3กะละมัง5กะละมังนะครับก็จะจัดให้ว่า คุณต้องใช้อะไรเท่าไหร่จัดเป็นชุดแล้วก็
อืม
คุณแค่ไปเติมน้ำอย่างเงี้ยได้
ครับ
อย่างพวกกะละมังหรือกระจาด ตรงไหนถูกๆนะครับหาได้เลยนะครับแถวใกล้ๆบ้านนะครับไม่ต้องมาซื้อที่ผมนะครับหรือซื้อเป็นของมือสองก็ได้
อืม
มีขายนะครับใบละ10 บาทของมือสองนะครับ10 บาท15 บาท
ครับ
หรืออาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นกะละมังก็ได้นะครับที่บ้านมีภาชนะอื่นๆก็ได้ขอให้ต้นทุนต่ำๆไว้ก่อน
อย่างฟาร์มของพี่ก็
นะครับ
ขายพ่อแม่พันธุ์ด้วย ด้วยไหมครับ
หลักๆขายลูกด้วงนะครับแต่ถ้าจะ
อืม
เกษตรกรสนใจ เราก็จะแบ่งให้ได้ครับ
อืมแบ่งให้ไปทดลองเลี้ยง
สัก10 คู่20 คู่อะไรเงี้ยก็ได้
ครับ ติดต่อได้ทางไหนครับ
เบอร์โทรศัพท์นะครับ 084-045-7650 นะครับ หรือเพจ ฟาร์มด้วงมะพร้าวด้วงสาคูมหาสารคามครับ
อืม
ก็คือขอถ้าโทรมาก็ขอเป็นในเวลา
ครับ
ไม่เกินสัก2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับแล้วก็จะตอบให้ หรือถ้าใครสนใจอยากเลี้ยงเป็นอาชีพจริงๆนะครับ มาดูก็ไม่ได้ปิดกั้นนะครับยินดีครับ ก็จะแนะนำเลยว่าลงทุนประมาณเท่าไหร่ เริ่มที่50หรือ100ที่จะเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมหรือจะต่อยอดมาเป็นอาชีพหลัก ก็ได้ในอนาคตครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณพี่นะครับที่ถ่ายทอด วิธีการเลี้ยงแล้วก็แนวคิดดีๆให้ทางเพจนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ดี